FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจใหม่พัชรีพี่น้องเกิดอุบัติเหตุกลางดึกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังทักทาย FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับพ่อใหญ่คำผานคนโกสุริโยบานทามีแตะโกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง เอามื้อนี้ ทักทาย FC แฟนคลับทาง ด้านของน้องใหม่พัชรีและก็ทาง Mungkorn Esarn นำสู่ผู้สู่คนพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องเมื่อคืนนี้ทางด้านทีมงานใหม่พัชรีพี่น้องหรือว่าหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีนี่แหละได้ไปทำการแสดงที่งานย่าโมพี่น้องอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเนาะหลังจากว่ากันว่าเสร็จการเสร็จงานแล้ว ทางทีมงานนี่ก็สิเดินทางกลับพี่น้องเพราะว่านี่มื้อแลงนี่มีการมีงานอยู่ทางบ้านหนองกุงตำบลเขาพานอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง หลังจากได้ออกเดินทางมา กำลังสิเข้าขอนแก่นพี่น้อง เลยบ้านไผ่มาประมาณจัก6 ถึง 7 กิโลเมตร ก็ได้เกิดอุบัติเหตุพี่น้องซึ่งทางมองนี้พี่น้องเพิ่นกำลังก่อสร้างทางใหม่เนาะแล้วมันเป็นทางเบี่ยงพี่น้อง มันเป็นทางเบี่ยงคือว่าใหญ่ๆมาล่ะก็มาบีบเข่าแคบเข่าจังซี่แม่พี่น้อง ซึ่งผู้ขับนี่ก็บ่ชินทาง แล้วก็สภาพ ตอนนั้นพี่น้อง ด้วยความมืด บวกกับบ่ชินทางเฮ็ดให้คนขับนี่ขับรถเลยพี่น้อง เลยตรงมาเลย ตรงทางเบี่ยงมา แต่ว่าดีแน่ว่าคนขับบ่ได้ใส่ความเร็วหลายพี่น้องเพราะว่าทางกำลังก่อสร้างเนาะบัดที่นี่พี่น้องด้วยความตกใจนี่แหละพี่น้องมันก็ แถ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 มาเลาะข้างทางมาเลยพี่น้อง แล้วก็มาพลิกคว่ำอยู่ เลยทางเบี่ยงมาจากหน่อย ซึ่งอุบัติเหตุเทื่อนี้พี่น้องถือว่าเป็นครั้งที่2แล้ว สำหรับรถคันนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งปีที่แล้วถ้าผู้ใดจำกันได้ก็คือรถตู้คันนี้ก็ได้เกิดอุบัติเหตุหลังจากไปทำการแสดงแล้วคือกันพี่น้องซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ มี คนได้รับบาดเจ็บคือน้องไม้พัชรี แล้วก็ ไปโรงพยาบาลไปเช็ค อาการเบื้องต้นแต่ว่าก็ถือว่าบ่ได้บาดเจ็บหลายพี่น้องอุบัติเหตุเทื่อนี้ก็คือกัน ก็คือสภาพรถนี่ค่อนข้างสิ พังหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าทางมองหันมันเป็นไล่ทางค่อนข้างสูงเนาะรถก็แถๆมาแล้วก็มาเอียงกระเทเล่อยู่พี่น้องด้านข้างแล้วก็กันส้นหน้าก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะแต่ว่าโชคดีที่ว่า คนบ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าก็ยังถือว่าดีอย่างหนึ่งรถก็พอซ่อมได้แต่ว่า คนนี่ซ่อมบ่ได้เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่ง เหตุการณ์หลังจากเกิดอุบัติเหตุจักหน่อยพี่น้อง
ไม่พัสลี ไม่พัสลี ดีที่บ่มี ดีที่บ่มีไผเป็นหยังกับพี่น้อง มาเด้อขวัญเด้อ มันเป็นทางเบี่ยงพอดีจ้ะ เป็นทางเบี่ยงเราลงมานี่พอดี แล้วทางมันมืด ดีที่มาบ่ได้มาเร็วจ้ะพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ใหม่พัชรีก็บ่เป็นหยัง โอ้ ตาย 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 มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
หลังจากที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้ว ทางด้านใหม่พัชรีกะบ่ได้โทรหาเจ้าหน้าที่ โดยความตกใจก็โทรหาลูกๆเต้าๆซะก่อนพี่น้อง ซึ่งรถทีมงานของเพิ่นนี่กะแล่นตามก้นกันมานี่ล่ะ ก็เลยมาจอดมานั่งถ่าเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงรอเจ้าหน้าที่ ซึ่งเหตุการณ์เทื่อนี้ก็คือความอัจฉริยะของเทคโนโลยีซะไป ก็ถือว่ามันเป็นผลดีพี่น้อง นั่นก็คือซิริเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เปิดเครื่องมานำทาง ซิริได้ สิว่าจั่งใดล่ะ พอแต่รถเกิดแรงกระแทกพี่น้อง แล้วก็เว้าขึ้นนั่นล่ะ ซิริก็ได้ รถของคุณเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง น่าจะเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นก็บัดทีนี้ก็สิว่าจั่งใดล่ะ ซิริก็ว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ก็โทรออกเลยพะนะ โทรแจ้ง 191 เองเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ล่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานใหม่พัชรี ถือว่าเป็นหมอลำซิ่งที่ว่ากันว่าคิวงานนี่หนาแน่นแฮงพี่น้อง เจ้าแม่หมอลำซิ่งร่วมสมัย จ้างร้อยเล่นล้านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทีมงานใหม่พัชรี ซึ่งรถตู้เมื่อคืนนี่ผู้โดยสารหลักๆก็มีน้องใหม่พัชรี แล้วก็ผู้จัดการเนาะพี่น้องเนาะ เฮียตุ๊กนี่ละ ก็ได้เดินทางมานำกันพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางด้านเฮียตุ๊กเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับว่า โอ้ยเนาะพะนะ อุบัติเหตุเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองแล้ว
อ้าว เกิดหยังขึ้นพ่อใหญ่คำผานเกิดอะไรขึ้น
ฮะ อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุผู้ใดล่ะ
ของ
สวัสดีค่ะ
น้องใหม่พัชรี แอดมินน้อยไปเอาบุญพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่คำผานเลย
ใหม่พัชรี เกิดอุบัติเหตุ
แม่น
เป็นจังใด
กะสภาพรถก็ค่อนข้างสิเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสียหายหลายเติบ
ค่ะ
ซึ่งตามที่บอกไปนั่นแหละพี่น้อง เทื่อนี้ถือว่าเป็นเทื่อที่สองแล้วสำหรับรถตู้คันนี้ เพราะว่าปีที่แล้วช่วงปลายๆปี ทางทีมงานใหม่พัชรีก็ไปตกถนนลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเทื่อนั้นก็คือเกาะกลาง หรือว่ามองถนนที่ว่ากันว่ามันเป็นเกาะกลางแหม มันค่อนข้างเริ่ม มันค่อนข้างที่ว่าเป็นลาน แล้วก็บวกกับน้ำเล็กน้อย มันก็เลยเฮ็ดให้รถนี่จอดหยุดนิ่ง แต่ว่าเทื่อนี้พี่น้องบ่อยากสิคาดคิด ถ้าสมมุติว่ารถตกลงหม่องก่อนที่สิไปจอดนั่น
ค่ะ
มันเป็นถนนที่กำลังก่อสร้างใหม่ มีเศษปูน แล้วก็มีท้องร่องน้ำที่เป็นปูนพี่น้อง ถ้าตกลงหั่นก็คือ รถกะสิเอียงกะสิพลิกเลยวันเถาะกะสิพลิกคว่ำเลย ก็ถือว่าเดชะบุญอยู่
อ๋อ นี่บอกที่เพิ่นลงไว้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่เด้นี่พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าทุกคนปลอดภัยดี
ครับผม ปลอดภัยดี
เหตุเกิดตอนกี่โมงนี่
เหตุเกิดนี่ประมาณ
เหตุเกิด
เพิ่นลงไว้ประมาณจัก2 ชั่วโมงน่าสิประมาณ
ก่อนสิแจ้งนี่ละแม่นบ่
เช้ามืดแมนเพราะว่ามาจากงานเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเลิกจากงานเมื่อคืนนี้ตี 2เพิ่นก็เดินทางกลับ มาฮอด กำลังสิเข้าขอนแก่นเลยบ้านไผ่มาประมาณจัก6-7 กิโลแอดมินหน่อย
อ๋อ นี่บอทางด้านศิลปินเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมส่งกำลังใจคือจังพระเอกอำน้อยโรจนันท์จังสี่เนาะมาเด้อขวัญเอ้ยคนบ่เป็นหยังรถแม่เพิ่นว่าใหม่พัชรีผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยเกิดอุบัติเหตุเส้นมิตรภาพบ้านไผ่ทางเข้าขอนแก่น
แมน
แม่นบ่แต่ว่าบ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
ครับ ครับผม
สูญเสียเฉพาะทรัพย์สินเฉพาะรถโตรถว่าซั่นเถาะป้ายทะเบียนหยังพะยะผาน
ครับ ป้ายทะเบียนบัดที่นี่เอา ป้ายทะเบียนก็คือ2957เนาะพี่น้องเนาะ
2957
ครับบ่ได้บอกกันเลขบอกเบอร์ไผเด้อแต่ว่า
แต่ว่ามื้อนี้มันวันที่เท่าไหร่
16 เออ
16
อ้าว ที่ อีหลีตัวนี้เอาจักหน่อย
เฝ้าแล่นตัวเจ้า
คอยสิฟ้าวไปบัดที่นี่เอาจังซั่นพี่น้องกาส่งกำลังใจทีมงานหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีกับปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปสำหรับเทื่อนี้พี่น้อง
เออ ค่ะ วังหันพญายผานนางอยู่วัดกำลังไหว้พระไอ้กำลังไหว้พระสวดมนต์น้ำเพิ่นอยู่
หืม อืม อืม
มื้อนี้เป็นบุญผะเหวดบ้านพญาคำผานแอดมินน้อยพี่น้อง FC แฟนคลับเพิ่นส่งข่าวมาให้
อืม
เจ้าเห็นไปเกิดอุบัติเหตุว่าซั่นถอยแอดมินน้อยก็แม่ก็เลยเข้าไปเบิ่งบัดที่นี่อ่ะ
อืม
ร่วมส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำซิ่งชื่อดังคุณแม่ใหม่พัชรีเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจเพิ่นอ่ะ
อืม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาบอกกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ